ยี่สิบเก้าเพชรไปเลย
Easy go.
โอเคครับก็กราบสวัสดีน้องๆชาวฟรีไฟทุกคนด้วยนะครับเห็นนี่ไหม เอ็กซ์ เอ็ม แปด นะครับผู้พิทักษ์โชคชะตานะครับน้องๆมาวันนี้วันแรกเลยนะครับประมาณเที่ยงคืนเที่ยงคืนครึ่งนะครับน้องๆมาเราเข้าไปดูเลยนี่นะครับพี่ได้เอาออกแล้วนะครับเนี่ยโอ้โหเวลเจ็ดนะครับเนี่ยโคตรสวยบอกเลยจังหวะนี้ damage สองนะครับอัตรายิงหนึ่งนะครับลดความเร็ว reload นะครับมาเรามาเริ่มต้นที่เก้าเพจกันเลยไปกันเลยครับเก้าเพจออกแล้วละมั้งนี่ <laughs> มาครับที่ยี่สิบเก้าเพชรไปเลยอุ้ยเกือบแล้วนะครับเกือบแล้วมาอีกโอ้ลิงเอาลิงมาทำไมเนี่ยไม่อยากได้เลยนี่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 จะหมดตู้ไหมครับเนี่ยโอ้โหตู้ซูมแปดทีน่าจะหมดนะครับน้องๆเยสโดเยสโดโอ้โหกิจกรรมนี้มาสามสิบวันนะครับถือว่ายาวนานซะเหลือเกินโอเคจะหมดตู้ไหมครับในรอลุ้นกันเลยมาเฮ้ยไม่หมดตู้ครับยังไงล่ะพี่มากับดวงไม่หมดตู้ครับขอถ่ายรูปแข็งๆหน่อยละกันวันนี้มากับดวงอันนี้เป็นรหัสแฟนพี่นะครับเอานี้วะนี่
อหย่างบ่เอาบ่เอา
โอเคไม่เอานะครับมาเราไปอัพปืนกันเลยแล้วก็นี่ตัวละครนี่แหละโกงนี่นะครับ
Bounce to my beat.
ตัวละครชุบตัวเองนะครับน้องๆโคตรบอก พี่บอกเลย
Let's get this party started.
แบบโคตรของโคตรโกงอะครับอืม
Can I trust you on?
มาในในเราไปชม เอ็กซ์ เอ็ม แปด กันหน่อยนี่ปึ๊บเนี่ยไหนไหนท่าไหนท่าเยโดแม่งโคตรเอาอะครับยิงทีมีจุกอะครับพี่บอกเลยอะอับอะ มาครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปอัพกันนะครับว่า สี่ร้อยเอ้ยได้รับนี่อีกลืมนี่ หกร้อยเก้าสิบเก้าเพชรจะได้เวลไหนนะครับนะเดี๋ยวพี่ ไปกันเลยมา ไหนล่ะ กล่อง นี่กล่อง เอ็ก เอ็ม แปด โอเค ปึ๊บสิบกล่อง ลด เราไปที่สี่ร้อยเลยนะครับน้องๆปึ้ง ปึ้งโอ้ ถือว่าออกเยอะอยู่นะเนี่ยออกเยอะอยู่ โอเคไหนเราไปดูหน่อย เข้าผิด ได้ยัง ได้แล้วนะครับ เวลสองนะครับมาเวลสามลองเวลสาม ขาดอีกกี่กล่องเนี่ย มาขาดอีกนิดเดียวมั้ง ลดไม่ได้แล้วไปเลยเปิด อู้ได้สิบด้วย ได้ไหมเนี่ยได้ไหมได้ไหม ได้ยังไงก็ได้เอาเข้าผิด ไม่ได้ว่ะอืมขาดอีกสิบสาม สิบสามโทเค็นนะครับ ก็ประมาณเจ็ดร้อยเพชรครับเจ็ดร้อยประมาณเกือบได้เวลสาม เจ็ดร้อยถึงแปดร้อยเกือบได้เวลสามนะครับน้องๆ อันนี้ลดอัตรายิง เออลดความเร็ว reload นะครับ ลง โอเคครับมาเดี๋ยวพี่จะไปทดสอบยิงให้ดูนะครับน้องๆไปเจอกันที่ในโซนเลย
Okay.
โอเคครับพี่ก็ได้เข้ามาในโซนฟรีสไตล์แล้วนะครับมาเดี๋ยวพี่จะมาทดสอบแม็กให้ดูนะครับทดสอบ damage อะนะไม่มีเกาะเข้าเท่าไหร่ สามสิบห้าหัวล่ะ หัวร้อยเก้าสิบสองนะครับไหนลองมีหมวกก่อนนี่มีหมวกเวลหนึ่งยี่สิบสาม ถือว่าก็ยังค่อยอยู่ เขาสิบเจ็ด โอ้โหมันจะยิงเขาตายไหมเนี่ย นี่เขาเยอะอยู่ บางบางช่วง เนี่ยบางช่วงเขายี่สิบหก โอเคเข้าประมาณนี้ไหนไหนเราลองไปทดสอบยิงกันเลยมา เราไปทดสอบยิงกันเลย มันจะมีคนให้เรายิงไหมเนี่ยนี่ไง มา เออเจ็ดวิ่งวิ่งดิไม่แตกยิงยิงเท่าไหร่ก็ไม่แตก แตกไปดิ ยังไม่มีเอฟเฟกต์ตอนยิงตายนะครับ เอฟเฟกต์ตอนยิงตายน่าจะอยู่ประมาณเวลสี่ เวลสี่หรือเวลเวลห้าพี่ก็จำไม่ได้แล้วนะ พี่ดูจีมาโตะมา อ้าว มีคน มันขึ้นหัวว่ะ อ่ารออีกตัวหนึ่งเรา ขอหัวดิ ไม่หัวเลย ไม่มีคำว่าหัวเลย โอ้โห ไม่หัวเลย โอเคมานั้นเราไปเจอกันที่หน้าล็อบบี้กันเลย โอเคครับพี่ก็ได้ มาที่หน้าล็อบบี้แล้วนะครับน้องๆเป็นไงล่ะ ไม่หมดตู้นะครับแต่ก็เกือบหมดอ่ะนะน้องๆ กิจกรรมนี้ใช้เพชรไปประมาณประมาณนะ หนึ่งพัน หนึ่งหนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเพชรน่าจะเจ็ดสิบเพชรครับหรือเจ็ดสิบเก้าพี่ก็จำไม่ได้แล้วนะครับน้องๆเงินดอลลาร์ก็อยู่ประมาณห้าร้อยกว่าบาทนะครับที่
We all deserve the truth.
เติมมานะครับน้องๆโอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
We all deserve the truth.
subscribe ให้พี่ด้วยนะโอเคไปก่อนละบ๊ายบาย
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.